คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผู้ชายหน้าตาธรรมดาถึงได้ผู้หญิงสวย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกความลับที่ผู้ชายขี้เหร่ใช้ดึงดูดใจอย่างเหนือชั้น ที่ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์แต่เป็นทักษะที่ทุกคนเรียนรู้ได้ทำไมผู้ชายขี้เหร่ถึงได้ผู้หญิงที่ดีที่สุดเสมอ จริงเด้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ทำไมผู้ชายที่ดูเหมือนจะประกอบร่างจากอะไรเหลือๆถึงได้ผู้หญิงระดับจักรวาลไปครอง เคยไหมกำลังนั่งจิบกาแฟเพลินๆแล้วจู่ๆบทสนทนาก็หยุดกึก ทุกสายตาหันไปที่โต๊ะตัวนั้น เธอคนนั้น คนที่แค่ขยับตัว ก็เหมือนมีแสงสปอตไลท์ส่องลงมา เธอคนนั้นที่ยอด follower ใน ไอ จี มีมากพอจะสร้างเมืองเล็กๆได้สบายๆ เธอคนนั้นที่แค่ปลายตามองก็มีหนุ่มๆพร้อมจะถวายชีวิตให้ แต่แล้วเขาก็อยู่ข้างเธอ ผู้ชายที่ดูเหมือนจะประกอบร่างจากอะไหล่รถยนต์ที่เหลือใช้ ผู้ชายที่หน้าตาอาจจะทำให้รถบรรทุกเบรกเอียด ไม่ใช่เพราะหล่อเหลา แต่เพราะตกใจ ผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนเพิ่งไปช้อปปิ้งร้านสะดวกซื้อหน้าปั๊มน้ำมันมาทั้งวัน คุณเห็นภาพแบบนี้ได้ทั่วไป ไม่ว่าจะในร้านกาแฟที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งในกลุ่มเพื่อนของคุณเอง คุณได้แต่ยืนงงอ้าปากค้าง บางทีก็แอบหงุดหงิดหน่อยๆ แล้วคำถามเดิมๆที่ตามหลอกหลอนผู้ชายมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ก็ผุดขึ้นมาในหัว ไอ้พวกหน้าจืดพวกนั้นอ่ะมันมีดีอะไรของมันวะเนี่ย บทความนี้จะมาเปิดโปงความจริงที่คนทั้งโลกอยากรู้ เคล็ดลับที่ว่าผู้ชายหน้าตาธรรมดาธรรมดาถึงขั้นจุดจุดจุดก็ยังได้ผู้หญิงที่ดีที่สุดไปครอง ส่วนหนุ่มหล่อทั้งหลาย เตรียมน้ำตาตกในได้เลย ทำไมผู้หญิงระดับดาวจักรวาลถึงมาลงเอยกับผู้ชายที่ดูเหมือนเพิ่งคลานออกมาจากใต้สะพาน นี่ก็ว่าไป เมื่อความไม่สมดุลครั้งใหญ่กำลังเล่นงานคุณ เคยไหมที่เดินห้างกินข้าว หรือไปงานปาร์ตี้ แล้วเห็นภาพบาดตาบาดใจที่เรียกว่าความไม่สมดุลครั้งใหญ่ The Great Mismatch ผู้หญิงที่สวยจนนางเอกในทีวียังต้องอาย ดันมาจับคู่กับผู้ชายที่เหมือนแพ้สงครามทางพันธุกรรมมาทั้งชีวิต <laughs> มันเกิดขึ้นบ่อยจนคนส่วนใหญ่ชินชา แต่นับวันจากนี้เป็นต้นไป คุณจะไม่มีทางมองข้ามมันได้อีก นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือผลลัพธ์ของพลังอันโหดร้ายของธรรมชาติ ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ พลังที่ไม่ได้ใส่ใจความยุติธรรม หรือสิ่งที่ควรจะเป็น แต่มันสนใจแค่สิ่งที่ใช้ได้จริง หน้าตาไม่ช่วยก็ใช้ฝีปากสิครับ เพราะในขณะที่ไอ้พวกหล่อๆ มันลอยตัวอยู่บนกองเงินกองทองที่เรียกว่าผู้ชายขี้เหร่กลับต้องหมดหวัง แต่ความหวังนี่แหละที่ผลักดันให้เกิดนวัตกรรม เมื่อคุณไม่มีขากรรไกรที่คมกริบ ไว้เปิดประตูใจให้สาวๆ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้กุญแจที่เรียกว่าบุคลิกภาพไขเข้าไป เมื่อหน้าตาไม่ช่วยอะไรเลย คุณก็ต้องใช้ปากทำงานหนักเป็นสองเท่า ผู้ชายขี้เหร่รู้ดีว่าตัวเองเริ่มต้นจากจุดที่เรียกว่าติดลบ ดังนั้นเขาจึงต้องชดเชยด้วยการเป็นนักเรียนผู้เชี่ยวชาญ ด้านจิตวิทยาผู้หญิง ไม่ใช่เพราะอยากรู้ แต่เพราะจำเป็นต้องรู้ เขาต้องศึกษาว่าอะไรทำให้ผู้หญิงรู้สึกมีคุณค่า รู้สึกเป็นที่เข้าใจ และรู้สึกพิเศษอย่างแท้จริง ในทางกลับกัน ไอ้พวกหล่อๆที่ชนะลอตเตอรี่ทางพันธุกรรม มันก็คิดว่าตัวเองคือผู้จัดการกองทุนส่วนตัวที่แค่ปรากฏตัวนิดหน่อย ก็ควรจะได้กำไรมหาศาล พวกมันไม่จำเป็นต้องพัฒนาทักษะการดึงดูดที่ยั่งยืน เพราะแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มเกม นี่คือความจริงอันเจ็บปวดในตลาดการหาคู่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะคำตอบของปริศนาที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปเนี้ยจะเปลี่ยนความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับความรักและการออกเดทไปตลอดกาลหมากฮอตหมากรุกเกมความรักที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง พี่น้องครับ จุดพลิกผันของเรื่องนี้มันคือการเริ่มต้นกับการไปถึงสุดทาง มันเป็นคนละเกมกัน ไอ้พวกหน้าตาดีมันเล่นเกมหมากฮอตเพราะคิดว่าแค่วางหมากแล้วก็จบ แต่ไอ้พวกหน้าตาธรรมดา มันดันเชี่ยวชาญหมากรุก มันมองขาดทุกกระดาน ในยุคที่ทุกอย่างคือเศรษฐกิจแห่งความสนใจ ผู้หญิงสวยๆถูกรอบล้อมด้วยความสนใจแบบคุณภาพต่ำ ที่มองแค่หุ่น หน้าตา หรือยอดไลค์ใน ไอ จี แต่สิ่งที่พวกเธอโหยหาจริงๆ คือ ความสนใจคุณภาพสูง ที่สนใจในความคิด ความกลัว ความฝัน และความซับซ้อนภายใต้ตัวตนของเธอ ส่วนผู้ชายหน้าตาธรรมดา พวกเขารู้ตัวดีว่าไม่มีสิทธิ์เข้าไปแข่งขัน ในตลาดฉาบฉวยที่พวกหล่อๆยึดครองได้ พวกเขาเลยไม่มีทางเลือกนอกจากจะเปลี่ยนสนามแข่ง มาที่ตลาดพรีเมียมแห่งความสนใจอันลึกซึ้ง พวกเขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถเอาชนะด้วยความประทับใจแรกได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องเก่งในเรื่องความประทับใจที่ตราตรึง และนี่คือสิ่งที่สร้างความไม่สมดุลทางอุปสงค์ อุปทานที่เข้าทางไอ้พวกเนี้ยแบบสุดๆ หมาป่าที่หิวโหยกับราชสีห์ที่กินอิ่ม ลองนึกภาพตามนะ ผู้ชายหล่อมันเหมือนราชสีห์ที่ล่าเหยื่อแบบชิวๆ เพราะมันรู้ว่าเหยื่อมีอยู่เพียบ มันเลยทำตัวเหมือนกินอิ่มอยู่ตลอดเวลา ส่วนผู้ชายหน้าตาธรรมดา มันเหมือนหมาป่าที่หิวโหย ที่ล่าอย่างจริงจัง วางแผนทุกกระบวนท่า และใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะโอกาสมีน้อยเหลือเกิน ความหิวกระหายนี่แหละ คือข้อได้เปรียบที่หน้าตาไม่มีทางสู้ได้ มันคือความเข้มข้นและความมุ่งมั่นที่เทหมดหน้าตัก ผู้หญิงสวยที่เคยชินกับการถูกไล่ตามแบบเผื่อใจ เผื่อเลือกก็ต้องสะดุดหัวขมำเมื่อเจอผู้ชายที่มองว่าเธอคือตัวเลือกเดียวที่คุ้มค่าแก่การทุ่มเท ความสนใจของชายหล่อมันผิวเผิน เพราะมันคือความผิวเผินจริงๆ พวกมันเผื่อใจเสมอว่าอาจจะมีตัวเลือกที่ดีกว่า พวกมันเปิดประตูหนีไว้ตลอดเวลา ในขณะที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดา มันใส่เต็มร้อย ไม่มีกั๊ก ไม่มีกลยุทธ์ซ้อน พวกมันทุ่มหมดหน้าตัก และผู้หญิงทุกคนรับรู้ความตั้งใจนี้ได้ เหมือนสัตว์ป่ารับรู้การเปลี่ยนแปลงของอากาศ ความต้องการ ความทุ่มเท เลือกอะไรดี พี่น้องครับ ความเข้มข้นที่ว่ามาเมื่อกี้มันไม่ใช่ความขี้อ้อน แต่มันคือความทุ่มเท ที่ผู้ชายขี้อ้อนจะต้องการบางอย่างจากเธอ แต่ผู้ชายที่ทุ่มเทจะต้องการทำบางอย่างเพื่อเธอ ไอ้พวกขี้อ้อนอ่ะมันจะทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกผิด ส่วนพวกที่ทุ่มเทนี่แหละ ที่ทำให้พวกเธอมีพลังและความรู้สึกขอบคุณ ผู้หญิงสวยๆโตมาในโลกที่เต็มไปด้วยสายตาที่มองแค่รูปลักษณ์ภายนอก ผู้ชายส่วนใหญ่เอาแต่ชมว่าสวยว่าดี แต่ไม่มีใครเคยลงลึกไปมากกว่านั้นเลย ในทะเลทรายแห่งบทสนทนาที่จืดชืดและผิวเผิน ผู้ชายหน้าตาธรรมดากลับเดินเข้ามาพร้อมกับโอเอซิสแห่งการสื่อสารที่แท้จริง เขาเรียนรู้ว่าผู้หญิงไม่ได้อยากแค่ถูกมองเห็น แต่เธอยังอยากถูกได้ยิน และยิ่งไปกว่านั้นคือ ถูกเข้าใจ เธอต้องการคนที่จะฟังเพื่อจะเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อจะตอบโต้เธอ เธอต้องการคนที่จำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุยกัน และให้คุณค่ากับคำพูดของเธอ เหมือนเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่ต้องเก็บรักษาไว้ คำพูดคืออาวุธที่ทรงพลัง ในขณะที่ผู้ชายหล่อใช้หน้าตาพยุงการสนทนาให้ไปรอด ผู้ชายหน้าตาธรรมดากลับพัฒนาทักษะการพูดให้กลายเป็นอาวุธสร้างแรงดึงดูดมหาศาล เขาเรียนรู้และจะเล่าเรื่องให้น่าสนใจ ตั้งคำถามที่กระตุ้นความคิด และสังเกตในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เขาค้นพบว่าคำพูดที่ใช่ในเวลาที่ใช่ มันสามารถสร้างเคมีได้แรงกว่าโครงหน้าหล่อๆเป็นหลายร้อยเท่า ผู้ชายหน้าตาธรรมดาเปรียบตัวเองเหมือนเทรดเดอร์ที่ศึกษากราฟหุ้น เขาศึกษาจังหวะของความรู้สึกของผู้หญิง เขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธออยากหัวเราะ เมื่อไหร่ที่เธอต้องการกำลังใจ หรือเมื่อไหร่ที่เธออยากได้บทสนทนาที่ลึกซึ้ง และเมื่อไหร่ที่เธอโหยหาความลึกทางอารมณ์ เพราะสำหรับเขาความสำเร็จของความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับมัน กระจกสองบานสะท้อนอะไรกลับไป ผู้หญิงทุกคนมีกระจกไร้เงาที่สะท้อนว่าเธอเป็นอย่างไรในสายตาคนอื่น ผู้ชายส่วนใหญ่โดยเฉพาะพวกหน้าตาดี มักจะสะท้อนแค่ความสวยกลับไปให้เธอ พวกเธอจะบอกว่าคุณสวยนะ คุณน่าหลงไหลนะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอรู้ดีอยู่แล้ว และได้ยินมาจนเบื่อ แต่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาจะถือว่า เขาจะถือกระจกอีกแบบที่สะท้อนความฉลาดไหวพริบความซับซ้อน และความพิเศษในความเป็นมนุษย์ของเธอกลับไป เขาทำให้เธอเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และสะท้อนคุณค่าของเธอในฐานะมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่ใช่แค่วัตถุที่สวยงาม และคุณล่ะอยากเป็นผู้ชายที่ถือกระจกแบบไหน พร้อมหรือยังที่จะเจาะลึกไปถึงระดับจิตวิญญาณของเกมความรัก มาดูกันว่าทำไมภาพสะท้อนใหม่ที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาสร้างขึ้น ถึงทำให้ผู้หญิงที่สวยที่สุดต้องติดใจ เมื่อความมีคุณค่ามีพลังเหนือความสวย พี่น้องครับ ภาพสะท้อนแบบใหม่ที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาส่งให้ผู้หญิงคนนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกินใจ ผู้หญิงสวยเริ่มค้นพบว่า เธอชอบเวลาที่มีคนมองว่าเธอน่าสนใจ ไม่ใช่แค่หน้ามอง เธอชอบที่มีคนให้คุณค่ากับความคิดของเธอ ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก และที่สำคัญ เธอรู้สึกสดชื่น เวลาที่มีคนชื่นชมในสิ่งที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่เธอได้มาจากพันธุกรรม กระจกของไอ้พวกหล่อๆมาสะท้อนสิ่งที่เธออยากรู้อยู่แล้วว่าเธอสวย แต่กระจกของผู้ชายธรรมดาธรรมดา มันสะท้อนสิ่งที่เธอแอบหวังว่าเป็นจริง และแทบไม่มีใครยืนยันให้เธอเลยว่า เธอมีคุณค่า กระจกหนึ่งทำให้เธอรู้สึกน่ารัก แต่อีกกระจกหนึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าล้ำค่า สายดำด้านจิตวิทยามนุษย์ เพราะสถานการณ์บังคับ ผู้ชายหน้าตาธรรมดาที่ประสบความสำเร็จกับผู้หญิงสวย พวกเขานี่แหละคือกลุ่มพี่น้องสายดำด้านจิตวิทยามนุษย์ พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นแบบนี้ แต่สถานการณ์มันบังคับ พวกเขาถูกบีบให้พัฒนาทักษะที่ไอ้พวกหล่อๆไม่เคยต้องเรียนรู้ พวกเขาเข้าใจว่าความประทับใจแรกเป็นแค่ภาพลวงตาและบทสนทนาที่สำคัญจริงๆ มันเกิดขึ้นหลังจากแรงดึงดูดผิวเผินจางหายไปแล้ว พวกเขาเรียนรู้ว่าความยั่งยืนชนะความเร่าร้อน และความลึกซึ้งชนะความผิวเผิน พวกเขากลายเป็นนักเรียนที่ศึกษาผู้หญิงอย่างละเอียด และจริงจังราวกับเป็นคัมภีร์โบราณ พวกเขาถามคำถามที่ดีกว่า เพราะต้องการคำตอบที่ลึกกว่า พวกเขาฟังอย่างตั้งใจ เพราะไม่อยากพลาดรายละเอียดใดๆ และพวกเขาจดจำทุกอย่างได้อย่างแม่นยำ เพราะรู้ว่าโอกาสมีน้อย ในขณะที่ไอ้พวกหล่อๆน่ะมันเล่นเกมระยะสั้น เน้นแค่ดอกไม้ไฟที่จุดแล้วจบไป ไอ้พวกหน้าตาธรรมดาธรรมดามันกำลังจะลงทุนในความเข้าใจ เพื่อสร้างรากฐานของความผูกพันที่ยั่งยืน ในโลกแห่งความดึงดูดที่แปลกประหลาดนี้ คนที่เคยต้องวิ่งไล่กลับกลายเป็นนักล่าระดับโอลิมปิก ในขณะที่ไอ้พวกหล่อๆที่เคยถูกวิ่งตาม มันไม่เคยมีโอกาสพัฒนากล้ามเนื้อแห่งการล่าเลย ถ้าคุณอยากเป็นนักล่าระดับโอลิมปิก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพราะความลับที่ผมแบ่งปันในวันนี้เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็ง และยังมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับจิตวิทยาแห่งแรงดึงดูดที่รอคุณอยู่อีกเพียบ ศิลปะของการไล่ล่า ฉลาดกว่าไม่ใช่แค่หนักกว่า พี่น้องครับ การไล่ล่าที่ได้ผล มันไม่ใช่แค่เรื่องของความกระหายหรือความดื้อรั้น แต่มันคือความแม่นยำ ผู้ชายหน้าตาธรรมดาไม่ได้ไล่ล่าหนักขึ้น แต่พวกเขาไล่ล่าฉลาดขึ้น พวกเขาไม่ได้พุ่งเข้าหาบ่อยขึ้น แต่เขาเลือกจังหวะที่ใช่ อย่างมีกลยุทธ์ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาไม่ได้อยากได้เธอมากกว่าใคร แต่พวกเขาเข้าใจเธอลึกกว่าใคร ไอ้พวกหล่อๆมันจีบเหมือนนักท่องเที่ยวตามหนังสือไกด์ไปตามจุดฮิต ถ่ายรูปเหมือนคนอื่นๆ แต่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาเขาจีบเหมือนนักสำรวจที่ค้นพบดินแดนใหม่ ขุมทรัพย์ลับ และสร้างความทรงจำที่ไม่เหมือนใคร นั่นทำให้ผู้หญิงเริ่มรู้สึกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังตามจีบเธออย่างมีศิลปะ ในขณะที่คนอื่นๆ แค่คาดหวังว่า เธอจะรู้สึกขอบคุณกับความพยายามขั้นต่ำของพวกเขา สุดท้ายทางเลือกชัดเจน คุณจะเลือกความสนใจธรรมดาจากชายหน้าตาดี หรือความสนใจชั้นครู จากชายหน้าตาไม่ดี ที่เปลี่ยนการให้ความสนใจให้กลายเป็นทักษะเฉพาะทาง นักลงทุนมืออาชีพกับนักเก็งกำไรหน้าหล่อ ผู้ชายหน้าตาธรรมดาเข้าหาความรักเหมือนนักลงทุนมืออาชีพเข้าตลาดหุ้น พวกเขาไม่เล่นหุ้น เก็งกำไรกับรูปลักษณ์ แต่พวกเขาลงทุนระยะยาวในสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ พวกเขาเข้าใจว่าแม้แรงดึงดูดทางกายจะพุ่งแรงเหมือนหุ้นไวรัล แต่ความผูกพันทางใจ จะสะสมมูลค่าเหมือนหุ้นบลูชิพเขาใช้เวลาศึกษาทุกรายละเอียดของผู้หญิงคนนั้นเหมือนผู้จัดการกองทุนที่ศึกษาพื้นฐานของตลาดเพราะเขาไม่ได้มองที่กำไรเร็วแต่เขากำลังสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในขณะที่ไอ้พวกหล่อๆก็ยังคงเล่นตามกราฟสั้นๆและทำตัวเป็นนักเก็งกำไรต่อไปนักโบราณคดีทางอารมณ์ที่ค้นพบสมบัติซ่อนเร้นในขณะที่ผู้ชายหล่อกระจายความสนใจไปตามตัวเลือกมากมายผู้ชายหน้าตาธรรมดากลับลงทุนทั้งหมดที่มีไปกับผู้หญิงเพียงคนเดียวเขาทุ่มสุดตัวเพื่อเข้าใจเธออย่างถ่องแท้ไม่ใช่แค่รู้จักผิวเผินผู้หญิงสวยก็เหมือนแหล่งโบราณคดีที่เต็มไปด้วยสมบัติซ่อนเร้นแต่คนส่วนใหญ่ก็หยุดอยู่แค่สิ่งที่มองเห็นได้ทันทีผู้ชายหน้าตาธรรมดาจึงกลายเป็นนักโบราณคดีทางอารมณ์ที่ค่อยๆขุดลึกลงไปในบุคลิกภาพที่ถูกฝังอยู่ใต้การถูกมองแค่รูปลักษณ์เขาค้นพบนักคิดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ของอินฟลูเอนเซอร์พบศิลปินที่ถูกปิดบังด้วยชีวิตโซเชียลและเจอนักปรัชญาที่แฝงตัวอยู่ในสาวปาร์ตี้และกระบวนการนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้ค้นพบตัวเองใหม่อีกครั้งผ่านความใส่ใจของเขาผู้ชายหล่อเห็นเธอเป็นแค่ประติมากรรมสำเร็จรูปที่ควรชื่นชมแต่ผู้ชายหน้าตาธรรมดามองเธอเป็นงานศิลป์ที่ยังสร้างไม่เสร็จที่มีรายละเอียดใหม่ๆปรากฏขึ้นในทุกบทสนทนาจำไว้มีเส้นบางๆระหว่างความหลงไหลกับความทุ่มเทความหลงไหลเท่ากับการต้องการบริโภคและควบคุมความทุ่มเทเท่ากับต้องการบำรุงและปลดปล่อยความหลงไหลจะใช้พลังงานแต่ความทุ่มเทจะสร้างพลังงานความหลงไหลคือความต้องการของคนที่หลงแต่ความทุ่มเทคือการมองเห็นคุณค่าของใครบางคนแล้วคุณล่ะอยากเป็นผู้ชายที่มองหาแค่ดอกไม้ไฟหรืออยากเป็นผู้ชายที่สร้างรากฐานที่มั่นคงความทุ่มเทมีมิติไม่ใช่แค่ความขี้อ้อนความทุ่มเทที่ว่ามันมีมิติมีความละเอียดและมีสติปัญญามันไม่ใช่การเทิดทูนแบบแบนๆของแฟนคลับแต่เป็นการชื่นชมอย่างลึกซึ้งเหมือนคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเธอจะจำเรื่องที่เธอเคยเล่าเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วหยิบมาคุยในบทสนทนาปัจจุบันได้อย่างธรรมชาติเขาสังเกตอารมณ์ของเธอได้ก่อนที่เธอจะทันพูดและดีใจกับชัยชนะของเธอเหมือนเป็นตัวของตัวเองนี่ไม่ใช่ความต้องการแต่มันคือความเชี่ยวชาญในความฉลาดทางอารมณ์ผู้หญิงสวยจะรู้สึกเหมือนพืชที่ได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเธอเป็นการแลกเปลี่ยนแต่ความทุ่มเทของเขาไม่ใช่การแลกเปลี่ยนแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนวิธีที่เธอมองตัวเองเปลี่ยนวิธีที่เธอดำเนินชีวิตและเปลี่ยนความเชื่อของเธอว่าเธอสมควรได้รับการปฏิบัติแบบไหนจากทุกคนเมื่อสัญลักษณ์สถานะกลายเป็นมนุษย์ผู้หญิงสวยจะเริ่มเบื่อที่ทุกคนมองแค่สัญลักษณ์สถานะเธอเหนื่อยกับผู้ชายที่มองเธอเป็นถ้วยรางวัลมากกว่าที่มองเธอเป็นมนุษย์คนหนึ่งไอ้พวกหล่อๆมันจะเข้าหาเธอเหมือนคนรวยที่อยากซื้อรถหรูที่ดูดีไว้โชว์ได้แต่สุดท้ายเธอก็มีค่าเพราะสิ่งที่เธอแสดงถึง ไม่ใช่สิ่งที่เธอเป็น แต่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาตรงข้ามกันเลย เขาไม่สามารถใช้เธอเป็นสัญลักษณ์สถานะได้ เพราะคู่ของเขาขัดแย้งกับตรรกะทางสังคม และนี่แหละที่ปลดปล่อยทั้งคู่ จากความกดดันในการต้องแสดงบทบาทเหมือนคู่รักคนอื่นๆ เธอไม่ต้องกลัวว่าจะกลายเป็นแค่เครื่องประดับ แต่เธอสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ ส่วนเขาก็ไม่ต้องสร้างภาพว่าสมควรได้เธอ แต่เขาแค่โฟกัสกับการกระทำและความใส่ใจเพื่อสมควรได้รับเธอจริงๆ และนี่คือการกลับขั้วที่สร้างความสนิทสนมอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณลบหน้ากากทางสังคมออก สิ่งที่เหลือคือความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์จริงๆ สุดท้ายแล้วผู้หญิงสวยได้ค้นพบว่าการได้อยู่กับใครสักคน ใช้เวลาอยู่กับเธอจริงๆ มากกว่าจะใช้เธอเพื่อสร้างภาพให้คนอื่นเห็น คือความรู้สึกที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงในขณะที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาก็ได้สัมผัสความรู้สึกของการมีคุณค่าเพราะตัวตน ไม่ใช่ถูกมองข้ามเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ผู้หญิงสวยใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง เธอมีความสนใจจากผู้ชายอย่างล้นหลาม แต่ขาดแคลนอย่างรุนแรงในสิ่งที่ลึกกว่านั้น และนี่คือจุดที่ผู้ชายหน้าตาธรรมดาเข้ามาเติมเต็ม นี่แหละคือความจริงทั้งหมดที่ผมนำมาบอก ขอบคุณและสวัสดีครับ